สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามีการแข่งขันม้านะครับ ม้าใครจะเร็วกันไปดูครับ มีใครกันบ้าง มีสตีฟ มีชาวบ้าน มี skeleton และซอมบี้นะครับที่ลงแข่งขันนะครับผม เอาละเริ่มได้ เอาละครับ ตอนนี้ก็ออกตัวไปแล้วนะครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะคู่ขี้สูสีมากันนะผม และข้างหน้าก็จะมีกับดักนะครับ คือลาวาครับ ใครจะตกกันเนี่ยอ่าเราดูกัน โอ้โห skeleton ครับ โอ้โห หน้าจุ่มเลยครับผม เอาแล้วตอนนี้ก็ไปแล้ว โอ้โห skeleton แล้วไปแล้วครับผม เอาละเหลือสามแล้วครับตอนนี้ เอาเอาแล้วเออชาวบ้านเป็นอะไรครับ เอาชาวบ้านโดนหมูครับ โอ้โหโดนหมูสอยครับผมแม่เสียใจจริงๆด้วย เอาแล้วเหลือสองครับ ตอนนี้เหลือสองแล้ว ยังไงครับผม เอาแล้วสตีฟ สตีฟหันหน้ามอง โอ้โห สตีฟต่อยครับ ไม่ใช่ต่อยนะครับ ใช้อินบ็อกครับ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว สตีฟไปแล้ว คนเดียวครับ จังหวะนี้ เอาแล้ว แล้วซอมบี้ทำอะไรครับ ซอมบี้ทำอะไรเมื่อกี้ โอ้โห แล้วนี่ครับไปแล้วครับ จับตาดูซิสตีฟครับตอนนี้ เข้าไปคนเดียวครับ โอ้โห เอาแล้วนั่น เอา แล้วซอมบี้ไปไหนแล้ว ไปเรียกอะไรมาน่ะ โอ้โห ซอมบี้ พระเจ้าไปเรียกมังกรมาครับ โอ้โห บินครับตัวใหญ่เลย เอาแล้วนั่น โอ้โหแซกสตีฟเอาสตีฟทำอะไรครับ กระโดด กระโดดขึ้นมาปุ๊บ จับแล้ว โอ้โห สตีฟ สตีฟวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วจังหวะนั้น และสตีฟวิ่งมาอย่างรวดเร็วครับ ตอนนี้สตีฟจะทำอะไรครับ โอ้โห กระโดดเกาะซอมบี้ครับ โอ้โห แล้วลงไปอย่างพร้อมกันโอ้ย ตกขึ้น โอ้โห เส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับยังไม่มีใคร เอ้านั่นนั่นนั่นเอานั่นชาวบ้านนะครับ โอ้โห ชาวบ้านขี่หมูมาสบายใจเฉิมเลยครับ เขาจะเข้าเส้นชัยไหม ดูครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยแล้ว โอ้โห เข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม ผู้ชนะคือชาวบ้าน